สวัสดีครับนานะวันนี้มาเจอกับผมอีกหนึ่งคลิปนะครับกับพี่ขุนสายยืดวันนี้ผมก็เหมือนเดิมครับมากับ Hunter V4 นะครับส่วนสาย PE ที่ผมใช้เป็น PE 3นะครับของ โคน็อตพัทนะครับ ผมก็จะหาเลาะตีนะครับหมายข้างทางไปเรื่อยๆนะครับสภาพหมายก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับอันนี้เป็นถนนนะครับแล้วก็ส่วนด้านหลังผมก็จะเป็นคลอง มันก็จะเป็นคลองเลียบถนนนะครับผมก็จะเลาะตีไปเรื่อยๆนะครับ สุดยอดครับ Hunter V4 มี V4 ไม่ผิดหวังครับ ส่งกระเด็นครับ ฝากไว้ด้วยครับกับผลงาน Hunter V4 มี V4 ไม่ผิดหวังครับ นายผมขออนุญาตปลดปลานะครับ โอเคครับนะไซส์สวยครับ
นี่ยังมีตัวอีกนะ
<coughs> พอดีหมายมันก็จะเป็นหมายเดิมนะครับพอดีผมขี่รถมาแล้วผมก็เลยมาซ้ำมันครับ เมื่อกี้ก็ มีกัดอยู่ประมาณ2 ทีครับแต่มันกัดไม่โดนเหยื่อนะครับ <coughs> มันก็ วันนี้ก็เป็นผลงานเหมือนเดิมครับกับ Hunter V4 ครับ
เดี๋ยวพี่
ตัวใหม่ครับสี Limited ครับฝากไว้ด้วยครับ ส่วนสาย PE ผมก็ใช้สาย PE ของโพน็อตพัทนะครับเป็น PE 3ครับวัดกระเด็นเลยนะครับ
โตนะครับ ชิบหายแล้วพี่
สายสวยครับ สุดยอดครับ Hunter V4 มี V4 ไม่มีผิดหวังครับสุดยอดพี่ขุน